สวัสดีครับ วันนี้เรามารื้อเกียร์นะครับ รถเกียร์โฟร์นะครับย่ำเทือก พังนะครับ นี่นะครับ ลูกปืนแตกนะครับ นี่ครับ เป็นลูกปืน แบบเม็ดแบบนี้นะครับนี่ครับ สาเหตุที่มันแตกเพราะว่า น่าจะเป็นเพราะน้ำเข้านะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับคราบ สนิม มันเมื่อน้ำเข้าอยู่ในเกียร์ทำให้ ลูกปืนมันเป็นขี้กากนะครับ มันก็จะสึกเร็ว มันก็จะคอน นี่ครับ ภาพนะครับนี่ครับสนิมกินเลือด น่าจะเป็นว่าน้ำเข้ามานานแล้วไม่เคยถ่ายน้ำมันเกียร์ออกจากรถนะครับ นี่ครับ ครับ สำคัญนะครับเฟืองเสียนะครับนี่ครับ หายหมดเลยครับนี่ ลูกปืนตัวบนนี่ก็แตกนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ลูกปืนนี่ครับ แตกนะครับ นี่ดูสภาพนะครับ ครับ น้ำมันเกาะแล้วก็เป็นสนิมครับ ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เฟืองเนี่ย สภาพเลยดูนี่ครับสนิมกินนะครับ ดูที่เฟืองตัวใหญ่ครับ นี่ครับสังเกตครับตามร่องเนี่ย มันจะเป็นรอยถลอกนะครับเนื่องจากว่า เม็ดลูกเนี่ยครับมันร่วงมาแล้วมาขัดอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวจะหาพื้นให้ดูนะครับ นี่นะครับ รอยมันสีกันนะครับ คือ อยากจะบอกว่าผู้ที่ใช้เกียร์โฟร์นะครับ หมั่นดูแลน้ำมันเกียร์หรือดู อย่างน้อยทำ หนหนึ่งก็ต้องถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับเพื่อมาดูว่ามีน้ำปนอยู่เปล่า ถ่ายออกไปแล้วใส่ใหม่นะครับถ้าไม่มีน้ำปนก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าเกิด เราทำเทือกแล้วหยุดไปพักเนี่ยแต่น้ำมันมีข้างในเกียร์เนี่ย น้ำจะเหยเป็นไอแล้วก็มาเกาะ ตามลูกปืนตามเฟืองเนี่ยนะครับ พอเราไปใช้ใหม่นี่ก็ มันเป็นขี้กากกินเป็น สนิมกินแล้วมันก็จะ หลวมเร็วครับลูกปืนก็จะเสีย แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำให้เกียร์พังนะครับ แนะนำนะครับ อย่างน้อยก็ หน้าละเที่ยวครับถ่ายน้ำมันเกียร์ ดูสภาพครับนะครับ อันเนี้ยเป็นสนิมกินนะครับ แล้วน้ำที่เข้าก็ สาเหตุแรกก็น่าจะเป็นพวกซินข้างเนี่ย น้ำมันมันรั่วออกมาได้น้ำก็เลยเข้าได้ สาเหตุที่สองคือล้างบ่อยจัดเข้า ตรงนี้ครับ อีตัวนี้เข้าที่นี่ครับ ผม พิจารณาอยู่แล้ว จะถอดให้ดูนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย อธิบายแบบชัดเจน นี่นะครับ มันจะมีรูรั่วอยู่หน่อยตรงนี้ที่ฝาปิดเนี่ย หมดนี่นะครับ เหมือนว่านี่ตรงนี้ครับ นิดนึงนะครับคือน้ำเข้าได้มันเหมือนว่ามัน เป็นสนิมกินแล้วมันผุก่อนไปครับ นี่ครับ พอล้างแล้วทำเทือกพอน้ำกระเด็นกระเด็นมันก็ไหลเข้าไปได้ นิดเดียวนะครับ แล้วก็เข้าทีละหน่อยทีละหน่อย ตรงจุดเล็กๆนะครับ ฝานี่นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็น สายนะครับ สายต่อยาวแล้วก็งอลงไม่ให้น้ำมันเข้าครับ ปิดตายไม่ได้ครับเพราะว่า มันต้องมีอากาศถ่ายเทนะครับ พอใช้แล้วน้ำมันมันร้อนมันร้อนแล้วมันก็ขยายตัว ถ้าคุณปิดแบบไม่ให้มีอากาศออกซิน ข้างล่างก็ระเบิดดัน ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับดูสภาพกันนะครับ น้ำเข้านะครับ คันนึงก็หลายตังค์นะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตาม